จำเป็นต้องมีปืนนะคะ มีแฟนแล้วค่ะ ทำไมต้องมาบอกว่ามีแฟนแล้วนะคะ มันเรื่องแบบ เกี่ยวกับ <coughs> ว่าหนูโดนแบบโทรป่วนนู่นนี่นั่นเยอะ นะคะ แล้วก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยนะคะ กินข้าวหรือยังกินแล้วค่ะ เสียเก้า อุ๊ย ขอบคุณสำหรับไอติมนะคะ ใครเนี่ย ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณ อุ้ยไม่ได้ให้ของขวัญ เอ้ยไม่ได้กดติดตามด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ อุ้ยให้ไอติม100แท่งเลย ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ คุณเป็นใครคะ คุณดูใจดำแต่ฉันหวังดี เหมือนเพลงเลยอะ ใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ไม่กดติดตามไม่เป็นไร เมียดุเหรอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ หนูเข้าใจนะ คนที่แบบไม่กดติดตามแล้วเข้ามาดูอะ เพราะว่าบางคนก็แฟนดุเนาะ ขอบคุณค่ะ ก็เหมือนหนูก็ไม่ให้แฟนไปกดของใครเหมือนกันนะคะ <laughs> ขี้หึง คนขี้หึงรู้กันนะคะ พี่เสือไหนอะ หนูไม่รู้จักเลย เพลงพี่เสือไหน เพลงพี่เสือไหน ไม่รู้จักเลย อุ้ย291คนสวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ มีอเวนซ่าไหมครับ ไม่มีค่ะ คนขายมือไหน คนขายมือหนึ่งนะคะ คนขายยังไม่เคยแต่งงานนะคะน้องคนขายมือหนึ่ง มือหนึ่ง สนใจไหมคะทำไง ต่อคิวนะคะพี่นิรุต ต่อคิวนะคะใครอยากต่อคิวอะ ไปอยู่ในแถวก่อนนะคะ <laughs> ขอบคุณสำหรับคนให้ของขวัญนะคะ293คนสวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณที่ยังเข้ามาดูหนูนะคะ ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูขอบคุณนะคะ คนขายน่ารักครับ ขอบคุณค่ะ หนูก็ขี้เกียจพูดแล้วนะคะทุกคน เจ็บคอแล้ว สนใจรถโตโยต้า ทักมาเลยนะคะ อยากซื้อรถได้เลย รถมีแล้วสนใจแม่ค่ะ ฝากติดตามกลับด้วยครับได้เลย ทุกคนเข้ามาแล้วฝากขอจอขอใจด้วยนะคะคุณต้า101หรอ เป็นคน101หรอคะ คน101นี่มันเยอะเนาะ วันนี้เซลล์แบบเซลล์ รุ่นเดียวกับหนูก็เป็นคน101ก็ถือว่าโลกกลมเนาะคน101เยอะเลยนะ โอ้ย ทุกคนหนูไปแล้วนะหนูไปอาบน้ำนอนก่อนนะ พรุ่งนี้เช้าเจอกัน TBN สาขาไหนสาขาบางนาค่ะพี่สวัสดีจ้าหนูชื่อน้องกิฟต์นะคะอยู่ TBN สาขาบางนานะคะน่ารักจังขอบคุณค่ะ ก็น่ารักอยู่แล้วแหละ เขาน่ารักเฮ้ย ตัวจริง ตัวจริง ไม่ใช่คนน่ารักตัวจริง แก้มหายแล้ว ใช่ หนูจะให้ดูอันนี้ ให้ดูเนี่ย เห็นไหม หน้าหนูกลมมาก ดู เห็นไหม เราจะไม่ให้เห็น ให้เห็นแต่รูป เห็นไหม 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 หน้าหนูกลมมาก101ค่ะเป็นคน101ค่ะ ฝากติดตามกลับได้ค่ะเดี๋ยวกดติดตามให้ พี่ดูแบบ ว่า หนูสูง150หนูสูง155แต่ดูดิดูหน้าหนูดิ ดูหน้าหนูดิ กลมมากดูดิ กลมแบบ คือแต่ก่อนหนูไม่เคยรู้ว่าหนูหน้ากลมขนาดนี้นะ คือไม่เคยรู้ว่าตัวเองหน้ากลมจนไปถ่ายบัตรประชาชน แล้วให้ แล้วแบบเนี่ย หนูนึกว่าอมลูกชิ้นไว้นี่หน้ากลมมากเหมือนซาลาเปาเลย <laughs> ใช่ เหมือนเลยเหมือนซาลาเปา ตรงปกอยู่ดิ แต่ตอนนี้สวยนะตอนไหนอ่ะ ตอนนี้เหรอ หนูถ่ายบัตรประชาชนตอนปี67ตอนปี67 16ปี67แล้วแบบ ให้ดูหน่อยดูดิ เห็นไหม เห็นไหม ได้ เห็นหน้าหนูไหม หน้ากลมมาก แล้วทำหน้าอย่างนี้ด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาให้ผ่านได้ไงแต่หน้ากลมมาก ติดตามกลับได้เลยค่ะใครจะให้หนูกดติดตามกลับกด1มากด1มาหนูจะไปแล้ว อันนี้บัตรพนักงาน หน้ากลมมาก หนูให้ดูบัตรพนักงานนะคะหนู อยู่ Toyota TPN สาขาบางนานะคะมีตัวตนนะซื้อรถกับหนูปลอดภัย 100% นะคะซื้อกับหนูได้ทั่วประเทศเลยนะคะ พี่ๆทุกคนซื้อรถกับหนูได้ทั่วประเทศเลยนะ หนูมีตัวตนจริงนะคะพี่ๆ